โอ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel นะครับ ก็วันนี้วันหยุดของพี่โก้เองนะครับ ก็จะมาจัดการ ในครัว เอ้ยไม่ใช่ครัวนะ <laughs> เริ่มก็มั่วแล้ว จัดการโรงรถนิดนึงนะครับ พื้นที่หน้าบ้านมันรกๆแล้วล่ะ ก็จะต้องจัดการให้มันสะอาดสะอ้านมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงเนี้ยเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ มันแตกมันทรุดเนาะ ก็เดี๋ยว เอายางมะตอยมาลงนะครับ จะรอดไม่รอดเดี๋ยวมาดูกันครับ ยางมะตอยยางมะตอย นี่ ไม่รู้ยังใช้ได้อยู่ไหมแต่มันก็ยังนิ่มๆอยู่นะ น่าจะใช้ได้แหละ เราทำตรงไหนก่อนดีอะ เดี๋ยวเราใส่ถุงมือก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวมือดำแน่ๆเลยดำก็ถุงมือพร้อมแล้วครับนี่ ได้มาข้างหนึ่งข้างหนึ่งก็ได้ใส่ถุงมือยาง ไม่ได้เข้าคู่กันเลย เอาของแข็งๆอิฐหรือค้อน กด ช่วยกดลงไป กดลงไปกดลงไป เสร็จแล้ว เห็นไหมงาน นี่ ตรงนี้เว้นไว้ เดี๋ยวไปทำตรงนู้นต่อ แล้วก็นู่นเลยจ้า นู่นเลยจ้า ตรงโรงรถจ้า อีกเยอะเลยจ้า จะเป็นลมจ้า หน้ามืดจ้า โอเค ก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ หน้าบ้านเราก็ไม่มีรูแล้ว จะบอกว่าหน้ามืดมากเกือบวูบเนี่ย ทำไมมันเหนื่อยอย่างเงี้ย เหนื่อยมากเลย นี่ให้ดูผลงานก่อน ให้ดูผลงานนะจ๊ะ นี่ค่ะ เห็นไหม แล้วก็โป๊อุดรูเรียบร้อยแล้วนะ นะตรงนี้ต้องเว้นไว้เพราะว่าเผื่อซ่อมท่อน้ำตรงนี้นะ พักผ่อนก่อนไม่ไหวแล้วเวียนหัว หน้ามืด หลังจากเสร็จหน้าบ้านก็นั่งพักแป๊บหนึ่งพอหายเหนื่อยก็ดื่มน้ำเย็นๆแต่มันก็ยังไม่สดชื่นนะแล้วก็ plan ไว้แล้วว่าเย็นนี้เนี่ย จะทำเมนูแซ่บๆกินเนาะเดี๋ยวเราหาอะไรรองท้องก่อนดีกว่าครับ สั่งขนมมาจากร้านวีกาโนนะครับ อยู่ที่ เชียงใหม่นะครับ เป็นร้านอาหารมังสวิรัติวีแกนนะ แล้วก็ ถ้าไม่ติดโควิดพี่โก้คงจะไปโผล่ที่นั่นแล้วก็ทำรีวิวมาให้ดูกันแล้วล่ะ รู้จักน้องเจ้าของร้านเนี่ยมาพัก ใหญ่มากๆแล้ว
อืมอืมอืม
แล้วก็เขาออกเป็นเบเกอรี่ที่แบบ น่ากินอ่ะ อยู่ต้องหลายตัวแล้วเราก็อยากสั่งนะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นขนมสดใช่ไหมเบเกอรี่สด การจะส่งมากรุงเทพเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดแล้วก็น้องก็มีทางออกมาจนแบบเป็น product ตัวนี้แล้วสนใจพอเห็นปุ๊บ เต็มจองไม่ทันแล้วเราก็จองทันจะสั่งมาแล้วนะครับ เป็น Brioche Plant Based เพิ่งผลิตเลยนะ แล้วก็ต้องทานให้หมดภายใน 4 วันตายแล้ว มื้อนี้ก็หมดแล้ว เต้ เป็น brioche ที่ปราศจากไข่และนม ใช้แป้งสาลีแบบไม่ขัดสีไม่ใส่สารเสริมใดๆ เนยที่ใช้เป็นเนยพิเศษที่ทำจากน้ำมันคาโนล่าและน้ำมันรำข้าว แนะนำให้อุ่นด้วยไมโครเวฟประมาณ 15-20 วินาทีก่อนรับประทาน จะได้ขนมปังที่นุ่มเหมือนออกมาจากเตาอบ เกือบไปแล้วไหมล่ะกะว่าจะแกะกินเลย มาชิมกันดีกว่าครับ ดูความนุ่มก่อน โอ้ยนุ่มมาก นุ่มจน control ไม่ได้เลยว่าจะให้ฉีกออกทางไหน โอ้ย อร่อย ไปเชียงใหม่ พี่โก้ขอตัวไปทานขนมก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ทำมื้อเย็นกัน ก็ตอนนี้กำลังคัดมะนาวครับ ก็ซื้อไว้สักอาทิตย์กว่าแล้วจากในตลาดนะเขาจะแบบชั่งเป็นโลไงซื้อโลละ30 บาท ก็เดี๋ยวเราเอามาล้าง
ทำไมต้องมาใช้น้ำยาล้างผัก
ก็เราไม่รู้ว่ามะนาวที่เราได้มาเนี่ยอะไรต่างๆ มันเกาะเยอะมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เราจะต้องกินผิวมะนาวด้วยไงวันนี้สำหรับว่าเราจะทำยำมะนาวเนาะ โอเคครับหั่นมะนาวนะครับ ตัดหัวตัดตูดก่อนนะ นี่
คือหั่นแบบนี้เอาใช่ไหม
ใช่แล้วก็ หั่นครึ่งนะเสร็จแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆนิดนึงครับ มา 3-4 ส่วน เสร็จแล้วก็หั่นโชะลงไปเลยก็จะได้เป็นเต๋านะ ก็ตอนนี้พอก่อนเดี๋ยวไม่พอแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหั่นเพิ่มนะ น้ำเดือดแล้วครับ เรามาลวกหมึกกันก่อนดีกว่า
เอ้ยทำไมเสียงเป็นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเสียงสองนิดนึงเสียงสามแล้วเสียงหล่อเนี่ย หนวดหมึกครึ่งโล ก็ลวกนานเดี๋ยวเขาแข็งเนาะ โอเคสุกแล้วก็เอาขึ้นครับ รสชาติก็จะต้องเปรี้ยวนำเค็มตามครับแล้วก็เผ็ดเป็นตัวเสริม หวานตบท้ายนิดนึงหวานไม่ต้องเยอะ
มะนาวกี่ลูกเนี่ย
1 2ตอนนี้3ลูกเองอีกลูกนึงแล้วกัน
ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยเนาะใช้คำว่าอยู่แต่บ้านก็เดี๋ยว
ก็ได้
ถ้าเหตุการณ์ปกติก็เดี๋ยวเราออกไปเนาะช่วงนี้ก็ดูคลิปของพวกเราที่อยู่ในบ้านไปก่อนเนาะ
ใช่ครับทิ้งก่อน ก็ตอนนี้มะนาวน่าจะพอนะ4ลูกนะครับลูกใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็ น้ำปลาร้ากันดีกว่าครับวันนี้ใช้ของแม่อีพิมพ์นะครับ ได้มาใหม่ หอม ประมาณนี้ก่อนเนาะเกือบทัพพี
สองไปเลย
หรอ
เออ
ละลายน้ำตาลปี๊บนะครับ มันต้องเผ็ดๆเนาะสัก2ช้อนครึ่ง
กลิ่นพริกนะ
แล้วก็ กินพริกแล้วก็ข้าวคั่ว ชิม พอแล้วข้าวคั่วครึ่งถุง
แต่เดี๋ยวเราใส่เครื่องไปอีกอ่ะพวกนั้นมันจะไม่น้อยหรอ เราใส่เนื้อสัตว์อะไรเงี้ย
ขอพริกหน่อยก่อน พริกอีกครึ่งช้อน น้ำปลาร้าอีก กระบวยหนึ่ง เอาซีนโคสไหม
ได้อ่ะ
ชัดเลย
กลิ่น
โอ้ยพอมะนาวมาแล้วแบบ
พูดแบบ
ใส่มือ
กุ้งวันนี้1 กิโล
เราลวกบ้างไหมกุ้งโลนึงเนี่ยมันเยอะมากเลยเดี๋ยวเรา ลวกอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเอาไปลวกดีกว่าแล้วจะได้เป็นกุ้งสองสีเนาะ
ทำสองสี เป็นกุ้งสุกกับกุ้งสดเนาะ
ว้ายลงไป เรียบร้อยแล้วครับไปกินกันดีกว่าครับ ไปกินในบ้านครับไปเพราะว่าในครัวร้อนมากครับไม่ไหวแล้วไป อ๋อแล้วเหรอ กำลังเทน้ำเลย โอ้ อร่อยฝีมือใครเนี่ย ตอนแรกจะบอกว่ามันเผ็ดน้อยไปนิดนึง แต่ตอนนี้โอเคละ เนื้อมันจะเด้งเด้งกรุบกรุบข้าวมะนาว อ๋อโอ้ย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  หมึกกับมะนาวครับหมึกกับมะนาว ตักน้ำขึ้นมาด้วยนะแล้วก็มีมะนาวชิ้นหนึ่ง น้ำยำอร่อย ดี อร่อย ทำขายไหม อ๋อ อ๋อ โอ้ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตากล้องท้องร้องแล้ว เดี๋ยวขอจัดการทานนี้ให้หมดก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe BEAR BOX Channel ให้พี่โก้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ